โอเคครับ วันนี้ก็ <coughs> น่าจะเป็นวันที่ดีนะครับ วันที่ดี เดี๋ยววันนี้เรามาวิ่งทั้งวันของตัว Shopee กันหน่อยดีกว่านะครับผม ตอนนี้ก็ประมาณ สิบเอ็ดโมงแล้วนะครับผม สิบเอ็ดโมงแล้วนะ ก็ถือว่าตอนนี้ยังอยู่ช่วงเวลา อ่า สิบเอ็ดโมงถึงบ่ายหนึ่งนะครับ ประมาณ สองชั่วโมงเนี่ย เออ มันจะเป็นการที่เราจะได้คะแนนนะครับ เราจะได้คะแนนประมาณ สี่ คะแนนนะครับ ก็คือว่าปกติเราจะได้ หนึ่ง คะแนนใช่ไหมครับ ต่องาน เอ้ย หนึ่ง <coughs> สอง คะแนนต่องาน หนึ่ง ตัวนะครับ แต่ว่าถ้าเราได้ช่วงเวลา สิบเอ็ดโมงถึงบ่ายเงี้ย อืม เราก็จะได้เพิ่มมาอีก สอง ก็กลายเป็น สี่ นะครับผม ก็ช่วงนี้ก็จะเป็นช่วงที่งานเยอะ งาน งาน งานเยอะขึ้นนะครับ งานเยอะขึ้น แล้วก็ช่วงนี้ก็จะเป็นงานช่วงที่ไว้ปั๊มคะแนนกันเพื่อเอาโบนัสหรือว่าหลุมกันนะครับผมนะ ก็แถวปริมณฑลนะครับผมก็ต้องบอกตามตรงนะครับ ไม่ งานไม่ได้เยอะเหมือนในเมืองอะไรอย่างเงี้ยนะครับผมก็ถ้าชั่วโมงหนึ่งได้สองตัวก็ถือว่าดีแล้ว สามตัวก็ถือว่าโคตรดีนะครับผม แต่ว่าตกๆวันหนึ่งอะก็ได้ประมาณชั่วโมงละ เอ่อ หนึ่งตัว สองตัวนะครับผม ถ้าสามตัวก็ถือว่าเรามากับดวงนะครับวันนั้นนะ โอเค เดี๋ยววันนี้เรามาดูกันดีกว่านะครับว่าเราจะได้สักเท่าไหร่นะครับวันนี้ อืม โอเค นะสินค้าน่าจะได้แล้วครับ ขอบคุณมากครับผม เราก็ได้ร้านสเต็กนะครับนะ ก็เดี๋ยวผมดูให้ดูแผนที่นะครับ ว่าผมไปส่งกี่กิโลนะครับ งานตัวนี้ บางทีก็จะเจอช่วงเวลาอย่างนี้บ้างนะครับผม แดดแรงมากนะครับ แล้วก็ <coughs> เอ่อ ที่ร่มไม่ค่อยมีนะครับ <laughs> ที่ร่มๆไม่ค่อยมี ไอ้นี่คือนิดเดียวนะ โชคดีที่มีร่มนะ ค่อนข้างใหญ่พอสมควร ตอนนี้ก็คือนั่งรอนะครับ โทรหาลูกค้าแล้ว ก็รอสักนิดนึงนะครับนะ ไม่ต้องรีบนะ <coughs> แต่ว่ามันก็ร้อนอยู่พอสมควรนะ อ่า ก็การวิ่งงานของตัว Shopee นะครับ ที่ผมสัมผัสมานะครับ นะ ที่ผม <laughs> อ่า ที่ผมสัมผัสมานะครับ ส่วนใหญ่งานจะได้อะ งานจะได้อะ อย่างน้อยเราต้องใกล้ร้านมากที่สุดนะครับ นะ ใกล้ร้านก็คือใกล้ร้านจริงๆนะ ไม่ใช่แบบว่า เอ่อ เหมือน ไลน์แมน รัศมี สามกิโล แล้วมันจะขึ้นพร้อมกันอะไรเงี้ย ไม่ใช่นะครับ คือเขาจะยิงให้ตัวที่ใกล้ที่สุดนะครับ แต่ว่ามันก็วัดดวงกันอีกทีนึง บางทีผมอยู่สะพานอย่างเงี้ย กำลังขับมาใช่ไหม กำลังขับแนวตรงมา แต่คนที่อยู่รองานตรงสะพานอะไรเงี้ย อยู่ใกล้กว่าร้านนะ แต่ว่าเขาไม่ได้แต่ผมได้อะไรเงี้ย เนาะ มันก็ใกล้เคียงที่สุดเอาง่ายนะครับผม ก็ถือว่าเป็นการที่ยิงงาน อ่า แล้วแต่คนชอบอะครับ แล้วแต่คนชอบนะ ก็ถือว่ายังได้อยู่ ยังได้อยู่ โอ้โห เนี่ยทุกทีเลย แหมตั้งนานก็ไม่มา โอเค ตอนนี้เราก็รองานอยู่นะครับ รองานอยู่ ก็หาที่นั่งเย็นๆนะครับผม นี่ <laughs> ก็จอดอยู่นะ โอ้ย แดดมันท้าแดดเมืองไทยมันร้อนแรง ร้อนแรงจริงๆ <laughs> รอรอ ตรงนี้รอมาครึ่งชั่วโมงแล้วครับผม <laughs> งานคิดว่าไม่น่าจะมีนะครับ หรือว่ามีแล้วคนอื่นเขาเอาไปแล้วนะครับผม ตอนนี้ผมเริ่ม <laughs> ผมเริ่มอยากกลับบ้านอีกแล้ว โอเค คือมัน มันต้องวัดดวงจริงๆครับ เพราะว่างานปริมณฑลมันงานมันน้อยเนาะ อ่า สุดท้ายก็กลับมาบ้านอันแสนสุขของเรานะครับผม แต่ว่าตอนนี้เขากำลังต่อเติมครับ เสียงตุกตักตุกตัก เราแค่มาหลบแดดเฉยๆครับนะ ไม่เป็นไร ตอนนี้ผมก็ได้งานแล้วนะครับนะ ก็ใช้เวลาไปประมาณ เอ่อ ชั่วโมงครึ่งนะครับนะ ใช้ประมาณชั่วโมงครึ่งกว่างานจะมาเข้าตัวเรานะครับ งานมันอาจจะมีแหละ แต่ว่ามันเลือกคนขับเนาะ คนขับก็ ถือว่า มีเยอะนะ มีเยอะกว่างาน ก็เหมือนแอปทั่วไปแหละครับผม ยังไงงานมันก็ไม่มีเยอะมากนะครับ คนขับมันก็ต้องเยอะกว่านะครับผมนะ เพื่อความที่เอ่อจะส่งให้ลูกค้าเร็วที่สุด อ่า มีพนักงานเยอะไปรับของเร็วอะไรอย่างเงี้ยนะ ก็ตามนั้นแหละ รอมาชั่วโมงครึ่งกว่าจะได้งาน โอเค ตอนนี้ก็คืองานใกล้ๆนะครับ ก็เหมือนเดิมนะ เป็นเป็นงาน เอ่อยิงเข้าใกล้ตัวนะ เดี๋ยวผมให้ดูนะครับ ไปรับกี่ เมตรนะครับผม นี่ครับ นี่ครับผม เราก็ใช้ทางลัดบ้างนะครับผม เพื่อลด <laughs> ลด ลดระยะทางนะครับ ก็ไม่ได้เจอบ่อยๆนะ ก็ค่อนข้างที่จะ ถ้าเราชินแล้วอ่ะ เราก็จะขับง่ายหน่อยนะครับผม นะฮะ ไม่รู้ว่าลมแรงหรือเปล่านะครับ แต่ขับเบาๆก่อน นะครับ ก็ อ่า ก็นี่ก็เป็นทางลัดอีกทางหนึ่งนะครับ เราถ้าเราดูในแผนที่ดีๆ ทางนี้ก็จะใกล้ที่สุดเนาะ เราก็ไม่ต้องอ้อมไกล นะครับ ก็ถือว่าช่วยได้เยอะเนาะ ประหยัดน้ำมันเยอะเลยอ่ะ โอ้โห ก็ ไม่อันตรายสักเท่าไหร่นะ เพราะว่าอย่างน้อยยังมีเหล็กด้านซ้ายมือกันเราไว้นะครับผม โอ้ยมีรถมา มีรถมา
ก็ไปไกลไง
นะ
แสนสองอ่ะ
เฮ้ยเขานอกออเดอร์นะ ยกเลิกดีกว่า
ไอ้ที่กูรอมาสองสามชั่วโมงแล้ว
มึงก็ยิง
แต่ว่ากูจะไปจานหัว
เอาไอ้เหี้ยกูก็รอกับมึงนี่แหละสี่ชั่วโมงนี่กูเพิ่งได้ตัวเดียวเมื่อกี้ ไปกับมึงเนี่ยแหละมานอนที่บ้านเนี่ยรอเลยเนี่ย
ไม่ฉลาดใช้บ่อย
อืม
ไม่พิมพ์แชทพิมพ์แชทเป็นหลักฐาน โทรเอา
อืม หลักฐานว่ารอยกเลิกได้อะ
นะก็กูจะเอาหลักฐานไหนว่ามันโทรมามันไม่ได้มี แชทส่งมา
ก็บอกดิเขาโทรมาก็แคปเบอร์ดิลูกค้าโทรมา
มันโทรในแอป แอปแก๊ป
มันก็ต้องมีดิ
ไม่มีเออ มึงจะได้เรียนรู้ไว้เพื่อความอยู่รอด
อืม
เฮ้ย มึงไปไหนวะ
อ่ะโอเคครับผมก็จะขอมาพูดบ่นหน่อยนะครับผมก็คือวันนี้ครับอาจจะวิ่งให้ได้แค่แค่นี้ครับผมนะคือผมจะหางานอีกสักตัวหนึ่งนะถ่ายยืดเวลาอีกสักหน่อยหนึ่งคือ เอ่องานล่าสุดสามโมงนะครับตอนนี้คือจะหกโมงแล้วนะครับถ้าใคร ดูรูปที่ผมจะโชว์นะก็คืองานตัวสุดท้ายที่ผมได้ก็คือประมาณบ่ายบ่ายสามนะครับบ่ายสามแล้วก็รอมาสามชั่วโมงแล้วนี่จะหกโมงแล้วครับยังไม่ได้เลยครับ คือ <laughs> คือสุดๆอะวันเนี้ยเออสุดๆเลยอะครับวันนี้คือ ไม่ยิงงานให้เลยครับปกติคืออยู่ในบ้านอย่างเงี้ยก็พอมีงานบ้างประปรายนะผมได้งานออกไปก็จะได้อีกประมาณตัวสองตัวอะไรเงี้ยเราค่อยกลับมาอะไรเงี้ยแต่นี่คือไม่ได้เลยนะครับผม <laughs> ก็แค่มาบ่นเฉยๆนะครับก็ เอาแค่หลุมเดียวก็พอแล้วครับวันนี้นะ <laughs> ปกติต้องได้สองหลุมอะไรเงี้ย อ้ายถอดใจเลยครับวันนี้เจอคนขับเยอะเหรอหรือว่าเป็นสาเหตุอะไรมันล่มหรือเปล่าอะไรเงี้ยไม่รู้จริงๆเลยครับตอนเนี้ย คือภาวนาขอแค่ตัวเดียวอ่ะขอแค่แค่หลุมเดียวก็ยังดีนะครับผมจะไปหาอะไรกินแล้วแล้วก็มาสรุปยอดกันนะครับว่าวันนี้เราเราได้เท่าไหร่นะครับนะฮะ โอ้ถอดใจมากเลย <laughs> เดี๋ยวพรุ่งนี้ต้องวิ่งไลน์แมนแล้วแหละ ผมเปิดไปซื้อข้าวที่ตลาดนะครับนะ ยันกลับมาเนี่ยยังไม่ได้งานเลยนะครับขนาด ผมกินข้าวเสร็จจิ้มปลาร้าต่อเนี่ย ปลาร้าข้นๆเลยเนี่ยผมชอบนะครับอย่างเงี้ย อืมมันกลิ่นมันหอมดีอะนะ วันสองวันกินทีอะไรเงี้ย อืมอร่อยมากนะครับ ก็ <coughs> คงจะมา ก็ขอปิดคลิปเพียงเท่านี้นะครับคือว่า คือวันนี้เหมือนมันไม่เอื้อไม่ได้โชว์อะไรเลยนะครับเอาไว้วันหลังแล้วกันนะครับ วันนี้ก็ได้แค่สิบสองคะแนนก็หนึ่งหลุมยังไม่ได้เลยครับวิ่งตั้งแต่สิบเอ็ดโมงอ่ะ ตอนนี้ <laughs> ทุ่มหนึ่งแล้วนะครับผมยังไม่ได้จริงๆเลยมันไม่ได้ยังไงก็ไม่ได้อะผมก็เลยแบบ ถอดใจละพอวันนี้พอแล้วครับก็คือกินเสร็จแล้วอ่ะกินอิ่มแล้ว ก็ถือว่า Shopee มันเป็น งานประเภทอยู่ใกล้จะได้งานแต่ว่าถ้าอยู่ใกล้ๆกันมากๆมันก็สุ่มเหมือนเดิมนะครับแต่ว่าก็จะเฉลี่ยอยู่ใกล้สุดแล้วเราก็ไม่รู้ด้วยครับว่า จุดไหนมีงานบ้างเขาไม่มีตัวแอปบอกนะครับนะครับผมทำให้บางทีเราไม่รู้ว่าแถวนี้มีงานไหมช่วงนี้งานมันเด้งเยอะไหมเพราะเราไม่รู้ครับว่างานมันเด้งไหมเพราะว่าผมก็กดงานเด้งกลับอัตโนมัติเลย เฮ้ย ได้งานแล้วเหรอ อ่ะ แป๊บนึงนะครับ แป๊บนึงนะ แป๊บนึงนะ เราก็ได้แล้วนะครับ ก็คือ <laughs> เดี๋ยวผม โอเค ตอนนี้ผมก็กลับมาแล้วนะครับ ก็เมื่อกี้งานตัวสุดท้ายมาพอดี ก็มาขอสรุปนะครับ จะขึ้นภาพให้ดูนะครับ วันนี้ผมวิ่งตั้งแต่ สิบเอ็ดโมงนะครับ สิบเอ็ดโมงจนถึงประมาณนี้นะครับ สองทุ่มเนาะ สองทุ่มก็ประมาณ เก้าถึงสิบ ชั่วโมงนะครับ ก็ตามรูปที่เห็นนะครับ รายได้ของวันนี้นะครับ มันทั้งหมด สองร้อยสิบเอ็ด กว่าบาทนะครับ นะ วิ่งไป เก้า ชั่วโมง <laughs> วิ่งไป เก้า ชั่วโมงได้ สองร้อยสิบเอ็ด บาท แต่ว่าถ้าบวกกับโบนัสตัวนี้ด้วยนะครับ ก็จะเป็น สองร้อยสี่สิบ นะ สี่สิบ นิดๆนะครับ ถ้าเราไม่รวมกับโบนัสของเมื่อวานนะครับ ต่อวันต่อวันนะ ถ้าบวกกับวันนี้ด้วยก็เป็นประมาณ สามร้อย นะครับ ก็ไม่เกี่ยวกันเนาะ โห ถือว่าวิ่ง เก้า ชั่วโมง ไม่ใช่วิ่ง ต้องบอกว่ารอมา เก้า ชั่วโมงนะครับ รอได้แค่ สองร้อยสิบเอ็ด บาทนะครับ ก็ถือว่าพิจารณาเอาเองแล้วกันนะครับ นะ วันนี้อาจจะเป็นวันที่ซวยนะครับ เพื่อนๆเลยเห็นอย่างนี้นะครับ <laughs> โห วันนี้คือนอนเปื่อยไปรอข้างนอกก็รอแล้วนะครับ ก็ไม่ได้ชั่วโมงหนึ่งสองชั่วโมง กลับมานอนที่บ้านก็ไม่ได้อีกนะครับ วันนี้เป็นวันที่ซวยมากๆ เหนื่อยด้วย เหนื่อยท้อ รอจนท้อ โอเคครับ เดี๋ยวเราไปเจอกันใหม่ครับผม บ๊ายบายครับ โอ้ ท้อจริงๆ